โรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยง (เขิน) สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 508 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรโรงเรียนรวม 33 คน
ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิทยา สมาฤกษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยง (เขิน) และนางสาวกุลพิมพ์อนงค์ พละศักดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยง (เขิน)
กระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมเขินโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยง (เขิน) โครงสร้างการบริหารงาน 4 กลุ่มงาน โดยใช้แนวคิดเขินโมเดล เป็นนวัตกรรมที่ปรับประยุกต์ใช้กับวงจรเดมมิง PDCA เพื่อสามารถพัฒนาโรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยง (เขิน) ได้อย่างรอบด้านครอบคลุม ทั้งครูและบุคลากรให้มีคุณภาพ รวมถึงนักเรียนให้มีศักยภาพสู่การยกระดับคุณภาพ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ดำเนินการพลิกโฉมโรงเรียนด้วยแนวคิดนวัตกรรมเขินโมเดล ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษานำไปสู่โรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ กรอบแนวคิดการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพเขินโมเดล K Knowledge ผู้บริหารเป็นผู้นำด้านวิชาการ ครูมีความรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning อย่างมีคุณภาพ H Harmony มีความสามัคคีเป็นองค์กรน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ร่วมกันค้นหาปัญหา PLC และแก้ปัญหาร่วมกัน O Objective มีเป้าหมายร่วมกัน ทิศทางเดียวกัน ที่มุ่งเน้นพัฒนาสู่โรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ E Evaluation and Ethics ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ร่วมแก้ปัญหา และประเมินผล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์อย่างมีคุณภาพควบคู่กับคุณธรรม N Network การสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งคุณภาพ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน นอกจากนี้ เขินโมเดลยังเป็นนวัตกรรมแนวคิดสู่การพัฒนาบุคลากร ผ่านกระบวนการนิเทศภายใน และได้รับรางวัล Best Practice ในปีพุทธศักราช 2565 และได้นำมาประยุกต์พัฒนา จากครูคุณภาพ สู่ห้องเรียนคุณภาพ ในการนำแนวคิดเขินโมเดล ผ่านโครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี และได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 3 ดาว ในปีพุทธศักราช 2566 รวมทั้งได้รับรางวัล Best of the Best ห้องเรียนคุณภาพระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2566 และจากโรงเรียนคุณภาพ สู่ครูคุณภาพ สู่ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยง (เขิน) ได้พัฒนานวัตกรรมเขินโมเดล สู่นักเรียนคุณภาพ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยยึดทฤษฎีกระบวนการจากการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา Constructivist ควบคู่ไปกับกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ 5E และ 5 Step ประยุกต์พลิกโฉมกลายเป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบเขินโมเดล โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ครูเป็นเพียงโค้ชชิ่ง จึงมีแนวคิดในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบเขินโมเดล 5 ขั้น ดังนี้ ขั้นที่ 1 K Knowledge คือการเชื่อมโยงความรู้เก่าโดยการตั้งคำถาม สร้างความสนใจ จากเหตุการณ์สถานการณ์ หรือประสบการณ์เดิมของผู้เรียน ขั้นที่ 2 H เรียนรู้อย่างไร เป็นขั้นตอนที่ผู้เรียนจะแสวงหาความรู้ด้วยวิธีใด วางแผนการแก้ปัญหาตามสถานการณ์ ขั้นที่ 3 O Operation ลงมือปฏิบัติดำเนินการ เป็นขั้นตอนที่ผู้เรียนลงมือปฏิบัติตามแผน ทดลอง ทดสอบ เพื่อหาความรู้ข้อมูลสารสนเทศ ขั้นที่ 4 E Effect ผลสะท้อนจากการปฏิบัติ เมื่อผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ รวบรวมองค์ความรู้ข้อมูลสารสนเทศมาอธิบาย อภิปราย และสิ่งที่ได้เรียนรู้มาร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์ สังเคราะห์ร่วมกัน โดยใช้กระบวนการต่างๆ ในการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นผังความคิด หรือการพูด โดยอ้างอิงที่มาที่ไปได้ ขั้นที่ 5 N Notion สรุปความคิด เป็นขั้นตอนสรุปความคิด สรุปผลที่ได้จากการเรียนรู้ เพื่อให้ได้องค์ความรู้ที่ถูกต้องสมบูรณ์ หาแนวทางในการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือปรับประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ต่อไป โดยมี 5 ครูแกนนำจาก 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้ขยายผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมเขินโมเดล ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ได้เป็น mentor ในการ PLC และขยายผลนวัตกรรมเขินโมเดลในวันที่ 2 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2567 จำนวนครูและบุคลากรที่ได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการทั้งสิ้น 31 คน และได้นำแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมเขินโมเดล ไปจัดการเรียนการสอนจริง จากกระบวนการออกแบบการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และกระบวนการ PLC หลังการจัดการเรียนการสอนเสร็จสิ้น ครูมีการบันทึกหลังการสอน After Action Review หรือเรียกว่า AAR ในการสะท้อนปัญหาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนร่วมกัน ผ่านแนวคิดนวัตกรรมเขินโมเดล รวมถึงแผนยกระดับการอ่าน การเขียน แผนยกระดับ O-NET และแผนกระบวนการ PLC ทำให้เราเห็นศักยภาพผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่าน การเขียน และยกระดับคุณภาพผู้เรียนเพิ่มมากขึ้น ได้แก่ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ RT นักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน หรือ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนรวมเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ และจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ และผลงานนักเรียนตลอดจนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น คือความสำเร็จ ผลสำเร็จของนวัตกรรมเขินโมเดล หลังจากพัฒนานวัตกรรมเขินโมเดล สู่คุณภาพนักเรียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนแล้ว มีการนิเทศชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นการนิเทศภายใน ผ่านวงจรเดมมิง PDCA มาพัฒนาตามรูปแบบนวัตกรรม แผนขับเคลื่อน PLC แบบเขินโมเดล และแผนขับเคลื่อนการนิเทศภายใน ที่กลายเป็น Best Practice ของโรงเรียน อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องตลอดมา
นอกจากนี้อีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจจากนวัตกรรมเขินโมเดล คือด้านคุณธรรม เด็กดีศรีสะเกษเขต1ภายใต้คุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์ของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยงเขิน การทำความดี เก็บเงินได้จำนวน 40,000 บาท พร้อมทองคำหนัก 3 บาท ได้นำส่งคืนเจ้าของ โดยเด็กหญิงรัชดาพร พรหมตา นักเรียนชั้นป.1/1 และเด็กหญิงวิลาวันมีคุณ ชั้นป.3/1 คือผลสำเร็จของนวัตกรรมเขินโมเดล ทั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยงเขิน ได้สรรหารถตู้เพื่อรับส่งนักเรียน และครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1
สิ่งที่เอื้อให้งานประสบความสำเร็จคือการทำงานเป็นทีม ร่วมแรงร่วมใจ เป็นองค์กรเดียวกัน และการสร้างเครือข่ายวิชาชีพ ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง องค์กรภายนอก ชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัด ส่งผลให้การบริหารจัดการศึกษาโรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยงเขิน ประสบความสำเร็จ และเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ให้เป็นสถานศึกษา 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ สืบไป